วันนี้เราก็อยู่กันกับหุ้นที่ต้องบอกว่าเป็นขวัญใจของนักลงทุนหลายๆคน เพราะว่าเข้าใจง่าย หลายคนก็จะได้ใช้บริการของเขานะเวลาเราขึ้นเครื่องบินเดินทางไปมาในประเทศหรือต่างประเทศนะครับ แล้วก็เป็นหุ้นที่อยู่ใน megatrend ก็คือเทรนด์ของการท่องเที่ยวนะครับ เอาล่ะวันนี้เราจะมาดูกันว่า AOT เนี่ยนะครับมีประเด็นอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันที่เรื่องของงบการเงินกันก่อน เราจะเห็นว่าในงบของปี หกสาม เนี่ยนะครับ AOT เนี่ยมีกำไรอยู่ แต่กำไรเนี่ยลดลงจากปี หกสอง ซึ่งเป็นปีที่ก่อนเกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งในปี หกสอง เนี่ย AOT ทำกำไรได้ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท พอปี หกสาม นะครับ เกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ย AOT กำไรลดลงเหลือ สี่พันสามร้อยยี่สิบ ล้านบาท ส่วนปี หกสี่ ครับ แน่นอนเป็นปีที่ AOT ขาดทุนหนักมากนะครับ ขาดทุนไปถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาท แล้วก็ เก้า เดือนผ่านมาครับ ในปี หกห้า ปีนี้นะครับ AOT ขาดทุนอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท คือถ้าเทียบกับ เก้า เดือนของปี หกสี่ เนี่ย ตอนนั้นขาดทุน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะ ก็คือขาดทุนลดลงแต่ยังขาดทุนอยู่ ทีนี้ด้านล่างครับ ด้านขวามือของผมเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นปีบัญชี ต้องทำเข้าใจอย่างนี้นิดนึง หลายคนอาจจะแบบ เอ๊ะ ทำไม AOT ผมถึงพูดว่า เก้า เดือน ต้องบอกว่า AOT เนี่ยนะครับ มีปีบัญชีหรืองวดบัญชีเนี่ยที่จะปิดงบปีปลายเดือนกันยา ตอนเนี้ยบริษัทส่วนใหญ่เนี่ยเราอยู่ในช่วงของงบ คิว สอง ออกไปแล้ว กำลังรองบ คิว สาม แต่ AOT เนี่ยงบ คิว สาม ออกไปแล้ว กำลังจะเข้าสู่งบปีของเขานะ เป็นเพราะปีบัญชีของเขาเนี่ยไม่ค่อยเหมือนบริษัทอื่นๆทั่วไปนะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของราคา อันนี้เป็นกราฟเดือนเลย เราก็จะสังเกตเห็นว่า AOT เนี่ยหลังจากที่ราคาเนี่ยร่วงลงมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบ ตอนเกิดโควิดเนี่ยนะฮะ ราคาเนี่ยก็มีการ sideway อยู่ สอง ปี แต่ว่าในช่วงของประมาณตั้งแต่หน้าร้อนที่ผ่านมา ก็มีการเขาเรียกว่าเบรกกรอบ sideway พูดง่ายๆก็คือเริ่มทำจุดสูงสุดใหม่ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆในแต่ละเดือนนะฮะ จนปัจจุบันเนี่ยนะครับราคา AOT อยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดห้า บาทแล้ว อ่ะปูพื้นฐานนิดหนึ่งเผื่อใครเพิ่งมารู้จัก AOT เพราะว่านักทุนหลายคนเนี่ยก็คือเริ่มเข้าตลาดมาในช่วงโควิดเหมือนกันเนาะนะครับ ต้องบอกว่า AOT เนี่ยนะครับเขามีสนามบินเนี่ยที่อยู่ในการดูแลในการบริหารของเขาเนี่ยนะครับทั้งหมด หก แห่ง ในกรุงเทพเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วนะครับ ก็คือสนามบินสุวรรณภูมิ รหัสก็คือ บี เค เค เป็นตัวย่อ ดอนเมืองเนาะ ดี เอ็ม เค แล้วก็สี่สนามบินภูมิภาคนะครับ เชียงใหม่ ซี เอ็น เอ็กซ์ นะครับ รหัส ซี เอ็น เอ็กซ์ ภูเก็ต รหัส เอช เค ที นะครับ หาดใหญ่ เอช ดี วาย แล้วก็แม่ฟ้าหลวงหรือว่าเชียงรายเนี่ยนะครับ ซี อี ไอ ส่วนสนามบินนะครับในระดับจังหวัดเนี่ยนะครับมีอีก ยี่สิบเก้า สนามบินแต่ไม่ได้อยู่ใน AOT อยู่ขึ้นอยู่กับทยนะครับ แล้วก็มีอู่ตะเภาก็ไม่ใช่ AOT เหมือนกัน ส่วนสุโขทัยสนามบินสุโขทัยสมุยแล้วก็ตราดเนี่ยนะครับเป็นของบางกอกแอร์เวย์นะเพราะฉะนั้น AOT เนี่ยมี หก แห่ง เรามาดูตัวเลขที่น่าสนใจกันเลยครับ เรามาที่จำนวนเที่ยวบินก่อน ให้ดูของเป็นรายปีก่อน ปี สองพัน พันสิบแปด สองพันสิบเก้า เนี่ยนะครับที่ก่อนเกิดโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับจำนวนเที่ยวบินเนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ เก้าแสน เที่ยวต่อปี พอปี สองพันยี่สิบ เนี่ยลดลงเหลือ ห้าแสน เที่ยวต่อปี มกรากุมภาเนี่ยยังเดินทางกันได้อยู่นะครับเราเพิ่งจะมาล็อกดาวน์กันจริงๆจังๆตอนประมาณสักเมษาใช่ไหมฮะตัวเลขของปี สองพันยี่สิบ เนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัด แต่ว่า สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเราแบบ full lockdown เลยถูกป่ะนะครับแล้วก็หลายๆประเทศก็มีมาตรการใช่ไหม อย่างล่าสุดเนี่ยญี่ปุ่นเพิ่งจะยกเลิกการต้องขอวีซ่าปกตินักท่องเที่ยวไทยเนี่ยไปเที่ยวญี่ปุ่นก็เราไม่ต้องขอวีซ่ากัน ฮ่องกงล่าสุดก็เป็นไงครับยกเลิกการกักตัวอย่างเงี้ยนะครับเพิ่งจะแบบผ่อนคลายเข้ามาเรื่อยๆเราก็เข้าใจได้เลยว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยหนักกว่าปี สองพันยี่สิบ นะครับเรามาดูในปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้เนี่ยงวด เก้า เดือนนะของ AOT ในวงกลมสีเขียวเลยด้านบนนี้เลยจำนวนเที่ยวบินเมื่อเทียบกับ เก้า เดือนของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับก็คือจาก สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เป็น สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน เพิ่มขึ้นมาประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เที่ยวบินนะที่มาดูใน เอ็ม ดี แอนด์ เอ ครับก็ตรงกันเนาะเขาบอกไว้เลยว่าปริมาณการจราจรทางอากาศของท่าอากาศยานทั้งหกแห่งของทอททอทคือ AOT มีจำนวนเที่ยวบิน สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสาม เที่ยวบินเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าตรงกันที่เรามาดูจำนวนผู้โดยสารจำนวนผู้โดยสารของ AOT อ่าเรามาดูกันก่อนช่วงเกิดโควิดนะครับเอ่อ สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เนี่ยจำนวนผู้โดยสารเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบล้านคนนะครับ สองพันยี่สิบ ที่เกิดแพร่ระบาดแล้วลดลงมาเหลือ เจ็ดสิบสอง ล้านคน สองพันยี่สิบเอ็ด เลยหนักๆเลยเหลือแค่ ยี่สิบ ล้านคน แล้วก็พอมาดูงวด เก้า เดือนปีนี้ครับก็จาก สิบเก้า ล้านคนในใน เก้า เดือนของปีที่แล้วมาเป็น ยี่สิบเก้า ล้านคนเนาะตอนที่ผมวงกลมไว้ผู้โดยสารเนี่ยเพิ่มขึ้นมา ห้าสิบสี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคจำนวนเที่ยวบินเพิ่มขึ้นจำนวนผู้โดยสารเพิ่มขึ้นเนาะแล้วทีนี้จำนวนเที่ยวบินกับจำนวนผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นเนี่ยส่งผลกับ AOT อย่างไรนะฮะ ก็ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนในโครงสร้างรายได้ของ AOT เนี่ยนะครับก็จะแบ่งเป็น Aero กับ Non Aero คือรายได้ที่เกี่ยวข้องกับการบินกับรายได้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการบินรายได้ที่เกี่ยวข้องกับการบินมีอะไรบ้างก็คือมีค่า landing ค่าจอดเครื่องบินอย่างเงี้ยนะครับค่าเอ่อ พี เอส ซี เนาะ Departure Passenger Service เนาะค่าชาร์จพูดได้ง่ายแหละนะครับเวลาเราแบบดูในใบเสร็จตั๋วบินเอ่อ บัตรใบอะไรวะตั๋วโดยสารอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นค่า service พวกนี้ต่างๆรวมถึง Aircraft Service Charge นะครับแล้วก็ Non Aero คืออะไรอ่ะก็คือค่าเช่าใช่ไหมในสนามบินก็จะมีห้างร้านต่างๆร้านหนังสือร้านอาหารถูกไหมครับร้านขายอุปโภคบริโภคต่างๆธนาคารอะไรแบบนี้ Service ค่าน้ำค่าไฟนะครับแล้วก็ Concession นะครับก็เป็นพวกผลส่วนแบ่งผลประโยชน์ต่างๆยกง่ายๆคือ Duty Free อ่ะ Duty Free เขาก็ทำสัญญาสัมปทานกันไว้ลักษณะเป็นส่วนแบ่ง นะครับผลประโยชน์หรือรายได้ตรงนี้ให้กับทาง AOT เพราะฉะนั้นทีนี้ก็ถ้าเกิดเรามาดูเรื่องของรายได้ครับ ผมได้ตีกรอบไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สีแดงเนี่ยเป็นของ เก้า เดือนปีที่แล้ว สีเขียวเนี่ยเป็นของปีนี้ ซึ่งเราจะเห็นเลยว่ารายได้ทั้ง หก ประเภทของ AOT นั้นเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมา โดยรายได้เนี่ยเพิ่มขึ้นมาจาก ห้าพัน อันนี้รายได้รวมนะครับ ห้าพันหกร้อยยี่สิบ ล้านบาท นะในงวด เก้า เดือนนะครับ เพิ่มมาเป็น หมื่น กับอีก สิบ ล้านบาท เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะก็มีการฟื้นตัวที่ชัดเจน ก็สอดคล้องกับจำนวนเที่ยวบินแล้วก็จำนวนผู้โดยสารนะฮะ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามาดู บรรทัดสุดท้ายหรือว่าตรงกำไรจากการดำเนินงานเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่า AOT เนี่ยยังคงขาดทุนอยู่นะยังคงขาดทุนอยู่ นะครับ โดย เฉพาะไตรมาสที่สามของ AOT เนี่ยขาดทุนไป สองพันยี่สิบ ล้านบาทนะครับ ขาดทุนลดลงแหละนะฮะ แต่ยังขาดทุนอยู่ ทีนี้เนี่ยเหตุผลก็คือว่าถ้าเกิดเราไปดูโครงสร้างของทางด้านค่าใช้จ่ายบ้าง เราจะเห็นว่า AOT เนี่ยมีทั้ง Fixed Cost แล้วก็ Variable Cost Fixed Cost ก็อย่างเช่นอะไร ค่าเสื่อมเนี่ยนะฮะ ค่าเสื่อมเพราะว่า เอ่อ AOT เนี่ยเป็นธุรกิจที่ต้องลงทุนในสินทรัพย์ ถูกปะลงทุนในสินทรัพย์ก็คือที่ดินอาคารอุปกรณ์ใช่ไหมครับ อาคารจอดสนามบินต่างๆ ที่ดินที่เอามาพัฒนาทำ สนามบินทำ สิ่งอำนวยความสะดวกที่จอดรถนู่นนี่นี่นั่นใช่ไหมครับ พวก variable cost คืออะไร ค่าใช้จ่ายผลประโยชน์พนักงานอ่ะก็พอผู้โดยสารกลับมาก็จะต้องเขาเรียกว่า จ้างพนักงานในบางส่วนเพิ่มขึ้นนะครับ แบบนี้เป็นต้น เราก็จะเห็นว่า รายได้เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าพัน ล้าน แต่ค่าใช้จ่ายเนี่ย ก็ยังคงเพิ่มขึ้นอยู่เช่นเดียวกัน ค่าใช้จ่ายเนี่ยเพิ่มขึ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ล้าน โอเค แต่ว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี แสดงว่าถ้าดูแบบนี้ เราจะเห็นว่า ค่ารายได้เนี่ยเพิ่มประมาณสัก ห้าพัน ล้าน ค่าใช้จ่ายเพิ่มประมาณสัก หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้าน แน่นอนยังถ่วงให้ AOT เนี่ยยังคงขาดทุนอยู่ อันนี้เข้าใจนะครับ แต่ว่าก็จะเห็นว่าโหเพิ่มห้ารายได้เพิ่ม ห้าพัน ค่าใช้จ่ายเพิ่มประมาณ พันหนึ่ง นะครับ เราก็จะรู้เลยว่า AOT เนี่ยถ้าเกิดจำนวนผู้โดยสารหรือจำนวนเที่ยวบินเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นกว่านี้อีก AOT ก็สามารถที่จะขาดทุนลดลงไปเรื่อยๆและพลิกกลับมากำไร ได้นะครับเหมือนช่วงก่อนที่เกิดโควิดนั่นเองแต่ว่าเมื่อไหร่เนี่ยผมก็ยังตอบท่านไม่ได้เหมือนกันเพราะว่างบยังคงขาดทุนอยู่นะ ทีนี้เรามาถึง Future Project ครับเขาบอกว่าสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยนะครับตอนนี้มีทั้งหมดสามโปรเจกต์ใหญ่ๆหนึ่งก็คือสุวรรณภูมิเฟสสองใช้งบลงทุนเนี่ย หกหมื่น กว่าล้านเลยนะ นะครับเขาบอกว่า Complete Year เนี่ยก็คือปีหน้าปีสองพันยี่สิบสาม แล้วก็มีโปรเจกต์ที่สองก็คือ Third Runway เดี๋ยวผมจะมีรูปให้ดูนะว่าตรงไหนอยู่ตรงไหนสามก็คือ North Expansion การขยายนะครับการขยาย ทีนี้เนี่ยเรามาดูแบบนี้นะฮะ ปัจจุบันสีดำเนี่ย สีดำสีเทาเนี่ยก็คือเฟสหนึ่งนะที่เราใช้บริการกันเป็นประจำเนี่ย อันนี้เป็นงวงช้างนะครับเนี่ยเวลารถเข้ามาเนี่ยก็คือ จากทางถนนด้านบนหัวผมอีกเหมือนเช่นกันนะครับเวลาเราเข้าสนามบินเนี่ยเราก็จะเราจะเข้าเส้นนี้ถูกไหมครับ แล้วก็ตีโค้งไปจอด ไปจอดตรงหน้า อาคารผู้โดยสาร ใช่ไหมครับ ขาออกเนาะนะครับแล้วเราก็เช็คอินอะไรให้เรียบร้อย ทีนี้เนี่ย North Expansion เนี่ยคือตรงนี้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยทางด้านขาเข้าเนี่ยแหละอยู่ทางด้านซ้ายมือ นะฮะส่วนรันเวย์ที่สามก็คือสีเหลืองนะครับเป็นรันเวย์ที่จะรองรับเครื่องบินเวลาลงจอดนะฮะ แล้วก็รันเวย์ที่สองเนี่ยเปิดใช้ไปแล้ว คือตอนนี้มีสองรันเวย์แล้วกำลังสร้างรันเวย์ที่สามอยู่ แล้วก็ North North Expansion ก็คือตรงนี้ด้านข้างนะครับอยู่ทางทิศเหนือนั่นเอง เอ่ออันนี้จริงๆแล้วเป็นแผนที่แบบระยะยาวนิดหนึ่ง คือมีการพูดไปถึง South Expansion มาพูดถึงพูดไปถึงรันเวย์ที่สี่นะฮะ แต่ว่าโอเคเราจะคุยกันตรงนี้ก่อน ส่วนในวงกลมสีน้ำเงิน เออวงกลมสีม่วง ส่วนในวงกลมสีม่วงเนี่ย ตรงนี้ที่เป็นสีฟ้าเนี่ย สีน้ำเงินตรงกลางเนี่ยที่ผมวงไว้เนี่ย อันนี้แหละนะครับ ก็จะเป็นสุวรรณภูมิเฟสสองนั่นเองนะครับ แต่จริงๆเขาก็มีเฟสสามเฟสสี่นะฮะ แต่ยังไม่พูดถึงกันตรงนี้แล้วกัน แล้วก็มีข่าวเรื่องของ East Expansion นะ ส่วนต่อขยายอาคารผู้โดยสารทิศตะวันออกนะครับของสุวรรณภูมิ ถามว่าอยู่ตรงไหนนะฮะ ก็ อยู่ตรงข้างๆอีกเหมือนกันนะ ต้องบอกว่าอ่าทีนี้กลับทิศละ ต้องบอกว่ารูปเนี้ย รูปเนี้ยเป็นทิศตรงนี้เป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ ทีนี้เราเราเราหมุนกลับไป เราหมุนขึ้นไป นะครับ กลับทิศกัน นะฮะ ก็จะเป็นรูปนี้ ก็จะเป็นรูปนี้ ฮะทีนี้เนี่ย East Expansion ก็อยู่ข้างๆเลย ข้างๆอาคารเช็คอินของพวกเราเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็มี West West Expansion ด้วย นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของส่วนต่อขยายทางด้านทิศเหนือนะตรงนี้เนาะนะครับ ก็คือสีเหลืองเมื่อกี้เนี่ยแหละนะครับ ให้เห็นภาพเนาะ สาเหตุทำไมสุวรรณภูมิถึงแบบต้องมีการขยายการอะไรต่อมีอะไรหลายเขาเรียกว่าหลายโปรเจกต์เหลือเกิน มันเป็นเพราะแบบนี้ครับ คือนี่เป็นตัวเลขของ อ่าก่อนเกิดโควิดเลยนะ อันนี้เป็นในกรอบสีเขียวเนี่ยเป็น aircraft flight เอ่อ per hour นะครับ per hour ก็คือถ้าเกิด บี เค เค ก็คือสุวรรณภูมิเนี่ยนะฮะ คือ capacity เนี่ย หกสิบแปด ล้านคนนะครับ เออหกสิบแปด flight ต่อชั่วโมง ขออภัย หกสิบแปด flight ต่อชั่วโมง สองปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เนี่ย มีจำนวนที่มาใช้เนี่ยนะครับ หกสิบห้า flight กับ หกสิบเจ็ด flight ต่อชั่วโมง จำนวนผู้โดยสารต่อปีสุวรรณภูมิรองรับได้ สี่สิบห้า ล้านคน นะครับ ปี สองพันสิบแปด เนี่ยมีจำนวนผู้โดยสาร หกสิบสอง ล้านคน ปี สองพันสิบเก้า เนี่ยมีจำนวนผู้โดยสาร หกสิบสี่ ล้านคน เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือเกิน capacity ถ้าใครจำภาพก่อนเกิดโควิดได้ เราจะรู้อยู่แล้วว่าเวลาเราไปสุวรรณภูมิเป็นไงครับ คนเยอะไหมเยอะมากถูกป่ะ เยอะมากถึงมากที่สุด ใช่ป่ะ แน่นขนาดไปหมดเลย เพราะฉะนั้น การที่ AOT เนี่ย มีโปรเจกต์ในการขยายส่วนตรงนั้นตรงนี้เฟสสาม รันเวย์สาม เฟสสอง นะครับ West Expansion East Expansion เนี่ยนะครับเราก็เข้าใจได้เลยว่าโดยปกติแล้วเนี่ยก่อนเกิดโควิดเนี่ย AOT ก็แน่นนะครับเต็ม capacity เกิน capacity ไม่ได้เต็ม capacity นะเกิน capacity ไปไกลแล้วนะฮะ เอาล่ะมาถึงอีก story หนึ่งนะนั่นก็คือเรื่องของสนามบินใหม่ นะฮะ ทีนี้เนี่ยสนามบินใหม่เนี่ยก็คือมีมติครม.เนาะนี่เอามาจากสรุปมติครม.เลยว่าเนี่ยไอ้วาระที่สิบของสัปดาห์นั้นที่เขาประชุมครม.กันนั่นคือ ให้บริษัทท่าอากาศยานไทยก็คือ AOT นะครับเป็นผู้รับผิดชอบในการดูแลและบริหารจัดการท่าอากาศยานอุดรธานีบุรีรัมย์และกระบี่นะครับ ซึ่งในเว็บไซต์ของ AOT เนี่ยก็คือมีผู้บริหารเนี่ยมาอธิบายหรือบอกเล่าการบริหารสามสนามบินตรงเนี้ยเบื้องต้นเนาะเครื่องคลิปเนี้ยลงในเว็บเนี่ยเมื่อวันที่สี่กันยาที่ผ่านมานี่เองทีนี้เนี่ยผมจะพาท่านไปอ่านข่าวบทสัมภาษณ์สักเล็กน้อยเนาะ นะครับเป็นข่าววันที่สี่กันยาก็วันเดียวกับที่ลงในเว็บของ AOT เองนะครับท่านนิตินัยสิริสมัตการหรือว่า เอ็ม ดี ของทาง AOT เนี่ยนะครับให้สัมภาษณ์กับประชาชาติธุรกิจเอาไว้บอกว่า อันนี้ผมจะขออนุญาตอ่านให้ท่านฟังเลยนะตามหลักการพัฒนาขนส่งทางอากาศในอนาคตของรัฐบาลในฝั่ง supply นั้นใครก็ได้ที่มีเงินลงทุนสามารถเสนอตัวเข้ามาบริหารได้หมดไม่จำเป็นต้องเป็น AOT แต่ต้องขยายฮับการบินไปใน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าอีสานนั่นเองเพื่อเป็นไปตามยุทธศาสตร์การเชื่อมโยงโครงข่ายระบบท่าอากาศยานและดำเนินธุรกิจ ในรูปแบบคลัสเตอร์ และเป็นจุดที่เป็นฮับและ gateway ไปยังประเทศใกล้เคียงตามนโยบายของรัฐบาล นะครับ โดยมีศักยภาพ ที่จะรองรับผู้โดยสารระยะไกลที่มาจากยุโรปอเมริกาซึ่งมาตรฐานเทคโนโลยีที่ให้บริการต้องเป็นมาตรฐานสากล เช่นต้องมีเครื่องตรวจสอบวัตถุตามร่างกายเครื่องเอ็กซเรย์แบบ body scan ถ้าอากาศยานไหนไม่มีจะไม่สามารถบินไปยุโรปได้ นะครับ ท่านก็ย้ำอีกว่าใครจะมาบริหารสามสนามบินเหล่านี้ก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็น AOT แต่ต้องพัฒนาให้ เป็นฮับการบินในภาคอีสานนะครับเพราะปัจจุบัน traffic นะครับทางอากาศ ในภาคเหนือกลางและใต้ใกล้เต็มแล้วที่สำคัญต้องลงทุนในอุปกรณ์ที่มีเทคโนโลยีสูงนะครับตามมาตรฐาน standard แล้วก็เมื่อถามว่าเหตุผลรับโอนสามสนามบินจากทย นะครับ คืออะไรท่านนิตินัยตอบว่าปัจจุบัน AOT เนี่ยบริหารสนามบินอยู่หกแห่ง นะครับไม่มีภาคอีสานโดยผู้โดยสารอินเตอร์ที่จะเดินทางเนี่ยนะครับใน flight inter เนี่ยจากภาคอีสานเนี่ยก็ต้องเดินทางมาที่สุวรรณภูมิแล้วต่อเครื่องเพื่อจะไปประเทศเหล่านั้น นะครับส่วนเหตุผลที่เป็น AOT ที่รับการเลือกมาในการบริหารเนี่ยนะครับ เพราะ AOT เป็นคนที่ถือ demand ของผู้เดินทางจากทั่วโลกสามารถบริหารจัดการ demand หรือให้ incentive จูงใจสายการบินต่างๆขนผู้โดยสารมาลงได้ นะครับ จริงๆต้องอธิบายแบบนี้ก่อนว่า จริงๆ ถ้าพูดถึงสนามบินในในระยะใกล้ๆเนี่ยคู่แข่ง AOT คือถึงแม้จะบอกว่า AOT เนี่ยไร้คู่แข่งเป็นธุรกิจผูกขาด คำตอบก็คืออาจจะไม่ใช่อย่างนั้นซะทีเดียว ถ้าเป็น flight ในประเทศอ่ะมันก็ต้องใช่อยู่แล้ว แต่ถ้าเป็น flight inter เนี่ยผมก็มองว่าคู่แข่งของ AOT เนี่ย ก็คือง่ายๆเลยก็คือชางงีชางงีของสิงคโปร์นะครับ แล้วก็เช็คแลบก๊อกของฮ่องกง นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะก็จะมาตอบ ใน quote คำพูดของท่านนี่แหละว่าทำไมแบบ AOT ถึงต้องจูงใจต้องมี incentive อะไรเงี้ย คือเขาก็ต้องแข่งกับสนามบินอื่นด้วยนั่นเอง ทีนี้ท่านนิตินัยบอกอีกว่าสำหรับงบประมาณลงทุนพัฒนาท่าอากาศยานทั้ง สาม แห่งเนี่ย เบื้องต้น AOT กำหนดไว้ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาท ตลอดสัญญาบริหาร สามสิบ ปี แบ่งเป็นอุดร สามพันห้าร้อย ล้านบาท บุรีรัมย์ สี่ร้อยหกสิบ ล้านบาท กระบี่ประมาณ ห้าพัน ถึง หกพันสี่ร้อย ล้านบาท งบลงทุนดังกล่าวจะกำหนดไว้เบื้องต้นบวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนใหญ่เป็นการลงทุนในอุปกรณ์แล้วก็เทคโนโลยี ส่วนผลตอบแทนที่ AOT ต้องจ่ายให้ทยตลอด สามสิบ ปีมูลค่าเป็นเท่าไหร่ ท่านนิตินัยบอกว่าขณะนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ต้องรอหลังจากสำรวจและประเมินสินทรัพย์ของท่าอากาศยานหรือสนามบินทั้ง สาม แห่งอีกครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วท่านก็บอกว่าเริ่มบริหารเต็มรูปแบบสามสนามบินเนี่ยนะครับ ประมาณเดือนตุลาปี หกหก ก็คือปีหน้านั่นเอง เนาะนี่ก็คือเรื่องราวเนาะมีทั้ง โครงการที่อยู่ใน pipeline นะครับ ที่ขึ้นอยู่ในสไลด์ Presentation ของ AOT เลย มีโครงการที่กำลังคุยกันอยู่นะกำลังหารือปรึกษากันอยู่เรื่องของ East Expansion แล้วก็มีเขาเรียกว่าสนามบินใหม่ทั้ง สาม สนามบินอุดรกระบี่แล้วก็บุรีรัมย์เนาะซึ่งถ้าเข้าใจไม่ผิดบุรีรัมย์ยังคงขาดทุนอยู่ แต่ว่าหลังจากที่ AOT เข้าไปบริหารแล้วก็จะต้องติดตามกันต่อไปว่า AOT จะบริหารโดยเฉพาะบุรีรัมย์เนี่ยไปในทิศทางไหน นี่ก็คือเรื่องราวของเอ่อ AOT เนาะในค่ำคืนนี้เนาะก็หวังว่าทุกท่านคงจะได้ประโยชน์เนาะเราก็เห็นตัวเลขที่ชัดเจน เห็นรายได้ที่ฟื้นกลับมาเห็นค่าใช้จ่ายที่ บางส่วนที่เป็น variable cost ที่ปรับตามขึ้นมา แต่ว่าโอเค ก็ยังน้อยกว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้น ก็เป็นนัยยะที่ดีเนาะเป็นสัญญาณที่ดีว่า AOT เนี่ย เขาเรียกว่า น่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วทางด้านผลประกอบการแต่ราคาหุ้นเนี่ยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะอันนี้ก็ทุกคนจะต้องลองไปเขาเรียกว่า วิเคราะห์เพิ่มเติมกันดูนะอันนี้ก็ support ข้อมูลในส่วนนี้ให้ก็หากท่านชอบนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเพจเราหน่อยนะครับแล้วก็เรากลับมาพบกันนะครับทุกวันอาทิตย์เวลาสองทุ่มนะครับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรโปรดติดตามได้ที่เพจแห่งนี้ สวัสดีครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ